วันนี้จะมา unbox แล้วของที่ unbox เนี่ยจะเป็นของเกาหลีหมดเลย ว่าหมาก็มันเกาหลีเกาใจอะไรอย่างนี้ ก็รู้สึกว่าเคยเห็นไอดอลเกาหลีใช้กันก็เลยแบบใช้ตามแค่นั้น โอ๊ยเป็นบ้าปะวะมานั่งดมกลิ่นมานั่งดมกลิ่นแผ่นรองฉี่หมา เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีแล้วเดี๋ยวเราจะมาพูดกันอีกทีว่าอันไหนที่แบบควรค่าแก่การใช้งานในแต่ละอย่างนะคะ One Day with Ploypich ค่ะ เราจะมา unbox ให้ทุกคนดูกันค่ะว่าเราเนี่ยซื้ออะไรไปบ้างสำหรับพ่อแม่มือใหม่นะคะ ที่เลี้ยงน้องหมาเนาะแล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะควรซื้ออะไรก่อนดีอ่ะเราไม่รู้เลยเราไม่เคยมีแบบข้อมูลเลยว่าเราจะต้องซื้ออาหารแล้วต้องเป็นอาหารแบบไหนหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยพลอยจะมาแนะนำคร่าวๆนะคะพลอยไม่ได้บอกว่าสิ่งที่พลอยแบบเลือกมามันดีที่สุดแต่แค่จะบอกว่าวันนี้จะมา unbox แล้วของที่ unbox เนี่ยจะเป็นของเกาหลีหมดเลย ว่าหมาก็มันเกาหลีเกาใจอะไรอย่างนี้ โบเกอรี่อย่าเล่นนะลูกขออัดคลิปก่อนนะลูกน้องอยากเข้ากล้องค่ะทุกคน ฮัลโหล โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากการที่เอาเป็นแบบของใหญ่ก่อนเนาะก็คือพอพลอยไปถึงปุ๊บพลอยก็เลยดูเลยว่าแบบพลอยต้องพาน้องไปนู่นนี่นั่นแน่นอนก็เลยจะไปดูกระเป๋าก็เลยได้ตัวนี้มาค่ะ อันนี้เป็นแบรนด์ของปั๊บปิ้ง ราคานี่อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทพลอยชอบตรงที่มันมีแบบ support ตรงคอน้องตรงเนี้ยเวลาเอาเข้าไปอ่ะรู้สึกว่าพอเวลาน้องยื่นคอออกมาหรือเอาคอน้องเข้าไปอ่ะมันก็จะแบบไม่เจ็บคออ่ะก็รู้สึกว่าเคยเห็นไอดอลเกาหลีใช้กันก็เลยแบบใช้ตามแค่นั้นแล้วก็จะมีที่จำเป็นเลยก็คือแค่แดแผ่นรองนะคะรองน้องกันฉี่คืออันนี้พลอยยังไม่ได้ใช้แบบจริงๆจังๆนะแต่ว่าลองปูไปแล้วผืนหนึ่งเราก็รู้สึกว่าคือมันเป็นแบบไซส์มาตรฐานนะแล้วก็ โอ๊ยเป็นบ้าปะวะมานั่งดมกลิ่นมานั่งดมกลิ่นแผ่นรองฉี่หมา มันเป็นแบบกลิ่นสะอาดกลิ่นรักโลกอ่ะทุกคนประมาณเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบผ่อนคลายผ่อนคลายทำไมเดี๋ยวก่อนต่อมานะคะเราก็เราก็บอกเจ้าของเนาะว่าแบบเออเนี่ยเราอะอยากเป็น feel แบบทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ อะไรอย่างงี้กับเขาบ้างแต่ว่ายังไม่มีอ่างนะยังไม่มีอ่างจากกุชชี่ให้หมาแต่ว่าเราซื้อ <laughs> ที่แบบเคยเห็น เอ เอส เอ็ม อาร์ หมาปะที่ทำสปาให้หมาอะไรอย่างเงี้ยเออของน้องก็น่ารักดีอยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบบาท แทแด อันนี้ก็จะเป็นแชมพูเขาเห็นว่าพอแบบเออจะทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ เขาก็หาแบบแชมพู natural ให้กับน้องหมามาทดลองด้วยราคาพลอยแบบจำไม่ได้เนาะแล้วก็อันนี้ Bubble Shampoo ก็คือมันจะเป็นแชมพูที่เกิดฟองมากกว่าปกติเพราะว่าด้วยความที่พลอยจะทำคอนเทนต์นั่นแหละราคาอยู่ที่เก้าร้อยแปดสิบบาทนะคะก็คืออันนี้นะคะก็แบบเอาไว้แบบล้างเท้าน้องอย่างนี้ตึ๊ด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 เนี้ยมันก็จะทำให้แบบสะดวกสบายมากขึ้นแล้วพลอยก็ถามเขาว่าแบบถ้าพลอยจะให้อาแบบเป็นขนมน้องเนี้ยตอนนี้สามารถให้ขนมอะไรน้องได้บ้างเขาก็บอกว่าเป็นแบบนี้ซองอยู่ที่ประมาณยี่สิบบาทพอเปิดมามันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน feel เหมือนช็อกโกแลตอะเห็นแต่น้องก็ชอบนะ ก็ให้น้องกินไปแล้วอันหนึ่ง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสเปรย์แบบบำรุงขนน้อง เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีแล้วเดี๋ยวเราจะมาพูดกันอีกทีว่าอันไหนที่แบบควรค่าแก่การใช้งานในแต่ละอย่างนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหวี เป็นหวีที่หวีระหว่างที่น้องแบบขนแห้งแล้ว แล้วก็ด้วยความที่แบบเราดูไอดอลเกาหลีเยอะอะเราก็แบบไปซื้อถาดแบบนี้มา มันก็จะทำให้น้องเนี่ยลดการกินเร็ว ก็จะทำให้น้องแบบได้กินช้า แล้วเราสามารถแบบผสมอาหารเสริมผสมข้าวผสมวิตามินอะไรใดๆลงไปในนี้ได้ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาทำให้กิน เอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวเรามาทำให้ดู แล้วก็พลอยด้วยความที่พลอยเลี้ยงพุดเดิ้ลนะคะ ก็ต้องแปรงขนหน้าให้กับน้องหน่อยก็จะเป็นอันนี้ ราคาอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบบาท อ่ะอาหารหมาพลอยใช้เป็นตัวนี้ก็คือเขาบอกว่าโปรตีนอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ว่าเขาแนะนำมาของเกาหลีเหมือนกัน ราคาอยู่ที่พันห้าร้อยบาท ก็คือจะเป็นถุงเล็ก แต่ว่าถุงใหญ่ก็จะมี แล้วก็อันนี้เนาะเป็นที่กินน้ำหมาเขาแนะนำว่าให้กินแบบแบบตั้งอะทุกคน เขาบอกว่าแบบตั้งมันจะแบบดีกว่า หมาจะได้ไม่ต้องก้มแล้วปวดหลังอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็น่าจะหมดแล้วสำหรับวันนี้ แล้วก็ถ้ามีอะไรซื้อเพิ่มหรือว่ามีอะไรรีวิวอะเดี๋ยวพลอยก็จะแบบมาบอกต่อกันนะทุกคนว่าแบบอันนี้ดีอันนี้ไม่ดีอะไรอย่างงี้ วันนี้เราเป็นคลิป unbox กันเนาะ บ๊ายบายนะทุกคน เจอกัน อี พี หน้านะคะ